สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam YouTube Facebook นะคะ แล้วก็ทุกท่านเลยนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่ วันนี้นะคะจิ๊บก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Medileen อันใหม่นะคะ ชื่อว่า Veronika นะคะ Veronika by Medileen นะคะ เป็นอาหารเสริมนะคะของ Medileen นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นอาหารเสริมที่เราคอยมากนะคะ เพราะว่าใช้เวลาในการขออย.เนี่ยถึงหนึ่งปีเลยทำไมถึงนานนะคะ เพราะว่าส่วนผสมเนี่ยเป็นส่วนผสมที่ใหม่หมดนะคะสำหรับเมืองไทย อาหารเมลับมีทั้งหมด สิบห้า ชนิดนะคะ อาหารเสริมชนิดนี้เนี่ยกินแล้วเนี่ยเทียบเท่ากับการกินวิตามินดีๆเนี่ยถึง สิบห้า เม็ดต่อวันเลยนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีทั้งหมด สามสิบ ซองนะคะ แต่ว่าอันนี้จิ๊บทานจริงก็เลยเหลืออยู่แค่นี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นกล่องอย่างนี้ค่ะ ก็อันนี้นะคะ ส่วนผสมเนี่ย นำเข้าจากไร่ออร์แกนิกที่สวิตเซอร์แลนด์เท่านั้นจะมีการเขียนชัดเจนไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็หนึ่งซองนะคะหนึ่งซองของการทานนะคะ แบบนี้นะคะ เท่ากับการทาน Red Wine แดงถึง สี่ร้อย แก้ว เพราะเราใช้สารสกัดที่เรียกว่า Resveratrol นะคะ ซึ่งสารสกัดตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ แม้แต่คุณสรยุทธ์เนี่ยก็เอาไปทำข่าวในช่องสามนะคะ ว่าพูดถึงสาร Resveratrol นะคะว่าในประเทศอังกฤษเนี่ยได้ค้นพบสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Resveratrol ทานติดต่อกันสามารถชะลอความแก่ได้ อันนี้นะคะมีงานวิจัยรับรองว่าชะลอความแก่ได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เมื่อทานติดต่อกันแล้วก็ลดพวกโรคหลอดเลือดหัวใจแล้วก็ทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดีเอ่อเชื่อไหมคะว่า Veronika เนี่ยปล่อยขายไปสองอาทิตย์เนี่ยยอดขายดีมากนะคะ ไม่ได้เพียงเท่านั้นนะคะ รีวิวออกเยอะมากเลย เพราะทานแล้วขาวจริงๆ เมื่อก่อนจิ๊บเป็นคนดำมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือขาวมาก ขาวแบบ ขาวและรอยแผลเป็นตามตัวเนี่ยหายไปเยอะ เพราะจิ๊บเป็นอีสุกอีใสตอนโตจะมีรอยแผลเป็นเยอะมากๆเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยหลายๆคนถามว่ามันอันตรายไหม เพราะมันขาวไวมาก ต้องบอกว่าไม่อันตรายนะคะ แต่เราใช้กลไกการทำงานที่ดีนะคะ เพราะว่า Veronika เนี่ย มีส่วนผสมชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Milk Thistle นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็เป็นคนแรกนะคะที่ขออย.ในเมืองไทยได้ ตัวนี้เนี่ยเมื่อทานเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นตัวฟอกตับและลดการเกิดสิวได้ด้วยนะคะ เป็นตัวฟอกตับก็คือหมายถึงบางคนเนี่ยทานกูต้าทานอาหารเสริมทานน้ำยา เอ้ยน้ำยา ทานยาลดน้ำหนักเยอะๆหรืออะไรก็ตามนะคะ มาตลอดเลยเนี่ย เวลาที่ทานอาหารเสริมเข้าไปส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นผลเร็วๆเหมือนคนอื่น เพราะว่า ตับไตมันสกปรกอะค่ะ ก็ทานตัวเมดิลินเข้าไปเนี่ย นอกจากจะให้ความขาวนะคะ แล้วยังล้างตับได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ชะลอความแก่ต้านริ้วรอยลดการเกิดสิว ทำให้เราโดนแดดได้นานขึ้นนะคะ ผิวพรรณเปล่งประกายมากนะคะ ไม่ได้ขาวอย่างเดียวนะคะ ต้องผ่องด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยได้เยอะเลย แล้วก็เราคำนึงถึงระบบในร่างกายทุกอย่างนะคะ ว่าการกินวิตามินให้ให้ผลได้ผลลัพธ์ที่ดีเนี่ย ตับคุณต้องสะอาดพอที่จะดูดซึมวิตามินได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมี Milk Thistle นะคะ ทานซองนี้นะคะ ให้คุณค่ามากกว่าการทาน วิตามินซีถึง หกพัน เท่านะคะ เพราะว่าเรามี rosehip ค่ะ ให้คุณค่ามากกว่าการทาน คิว เท็น ถึง หกพัน เท่าด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้ความขาวได้มากกว่าการทานกลูต้า เพราะเรามี alpha lipoic acid ซึ่งเป็นสารตั้งต้นกลูต้าอีกทีหนึ่ง และวิตามินซองนี้นะคะ ไม่มีกลูต้าและคอลลาเจน แถมยังดูดซึมได้ง่าย เพราะว่าเราใช้เทคโนโลยี เอส พี เอ็ม ซี นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวช่วยให้อาหารเสริมของเราเนี่ยทนต่อการถูกย่อยในกระเพาะอาหาร เพราะว่าถ้าเกิดว่าทานเข้าไปปุ๊บแล้วถูกย่อยทันทีเลยเนี่ย มันจะทำให้ร่างกายเราดูดซึมได้ไม่ทัน เพราะว่าร่างกายเราจะดูดซึมอะไรเนี่ยมันจะช้า เวลาเราทานอาหารเนี่ยก็ยังกว่ากว่าจะย่อยเนี่ยก็รอหลายชั่วโมงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราใช้เทคโนโลยีนี้มานะคะ ซึ่งตรงนี้มีงานวิจัยชัดเจนว่าอาหารเสริมชนิดใดก็ตามที่ไม่มีเทคโนโลยี เอส พี เอ็ม ซี นะคะ จะถูกย่อยได้โดยเร็วและอาจจะดูดซึมไม่หมดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีแล้วเนี่ยก็คือสามารถการันตีได้ว่าทานเข้าไปซองเนี้ยคุณจะดูดซึมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าใช้เวลาในการย่อยนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะกินอาหารเสริมของเมดิลีนะคะ ต้องทิ้งระยะห่างกันนิดนึง เช่น สมมุติว่าทานเช้าแล้วก็ทิ้งทิ้งไปสัก แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ค่อยทานอีกซองหนึ่ง แล้วก็ความหวานที่ได้จากซองนี้นะคะ ใช้ความหวานที่เรียกว่าอินูลินนะคะ เป็นเป็นความหวานที่แทนน้ำตาลนะคะ เพราะฉะนั้นทานแล้วไม่อ้วนแน่